ดีครับผมหมออีกาหนูทดลอง Lazada มาอีกแล้วครับผมคราวนี้ก็ เหมือนเดิมครับผมรีวิวสินค้าจาก Lazada รีวิวแบบบ้านๆเพราะทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลรีวิวได้ คราวนี้ก็สั่งไอ้นี่มานะครับผม ไอ้นี่ครับผมอ่า มันคืออะไรครับมันคือยางซิลิโคนนี่ครับ มันเป็นซิลิโคนที่ใช้ในการขัดหลังนะครับเวลาเราอาบน้ำนะครับมันก็จะมีปุ่ม นูนๆตรงนี้ช่วยนวดหลังและขัดหลังให้เรานะครับอีกด้านก็จะอีกเป็นอีกแบบ ก็คือเวลาเราขัดอาบน้ำเนี่ยบางทีมือเราไม่ถึง แต่ถ้าเราใช้ตัวนี้ช่วยนะครับนะ เราก็จะช่วยถูหลังเราได้สะอาดมากขึ้นนะครับผมสะดวกสบายในการอาบน้ำมากขึ้นนะครับผม ราคาก็ไม่แพงผมเลือกร้านที่ถูกที่สุดผมได้มาที่สี่สิบแปดบาทนะครับผมร้านอื่นแพงกว่านี้ก็มีนะครับผมก็หาหากันเอาเองนะครับผม คือซิลิโคนนะครับผมส่วนนี้ก็จะแข็ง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 แรงทนทานนะครับไอ้ตรงนี้ก็จะนุ่มๆช่วยนวดๆนะครับผม เทียบราคาคุณภาพและประโยชน์ใช้สอยกันใช้งานแล้วนะครับผม ผมให้สี่ดาวนะครับผมตัวนี้สี่ดาว ใครสนใจนะครับผมก็ลองหาดูใน Lazada นะครับมีขายร้านไหนไม่บอกมีหลายร้านหากันเอาเองนะครับเพราะว่าผมไม่ได้มาโฆษณาให้เขาผมแค่มาบอกให้รู้ว่าในจักรวาลนี้มีของแบบนี้ขายนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณมากครับผมที่เสียเวลาดูคลิปบ้าๆบอๆไร้สาระอะไรแบบนี้เดี๋ยวโอกาสหน้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวผมจะ กลับมารีวิวให้ ได้ ดูกันนะครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ